เธอเป็นโรคซึมเศร้าหรือเรียกร้องความสนใจกันแน่ พลอยเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่ดูธรรมดาธรรมดาไม่ได้โดดเด่นอะไร มีครอบครัวที่อบอุ่น พร้อมไปซะทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของพลอยได้เปลี่ยนไป ชอบแอบคุยโทรศัพท์อยู่คนเดียว แม่สงสัยว่าพ่ออาจจะมีชู้ ใช่ พ่อแอบมีเมียน้อย ทั้งคู่จะหย่ากัน เลยให้ทนายมาไกล่เกลี่ยทรัพย์สินว่าจะแบ่งกันยังไงใครเอาอะไรบ้าง แต่พลอยเลือกที่จะอยู่กับพ่อ เพราะว่าพ่อฐานะดีกว่าแม่ พลอยรู้สึกเจ็บและเสียใจมาก อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนเดิม แม่พลอยย้ายออกไปอยู่ที่บ้านยาย พ่อเลยพาเมียใหม่มาอยู่ที่บ้าน เป็นบ้านที่พ่อกับแม่พลอยช่วยกันสร้าง ดูครอบครัวใหม่พ่อมีความสุขมาก เหมือนพลอยจะเป็นส่วนเกินในบ้าน และไม่มีใครมองเห็นหรือสนใจพลอย พลอยเริ่มทำตัวเรียกร้องความสนใจ อยากทำตัวให้เด่นให้มีคนเห็น พลอยลักเอาเงินพ่อหลายครั้ง พ่อจับได้พ่อก็ดุก็ด่าพลอย โทรศัพท์รุ่นไหนออกมาใหม่ๆ พลอยก็ต้องมีก่อนใครเพื่อน ชอบโพสต์เรียกร้องความสนใจของเพื่อนๆในโรงเรียน ต้องทำให้ตัวเองเด่นกว่าใคร เครื่องสำอางตัวไหนแพงๆ ฉันก็จะขนไปที่โรงเรียน ถ่ายโชว์ทั้งวัน
อุ้ยตัวนี้ใช้ไม่ดีเลยอะแพงเฉยๆอะ
พลอยยัดเงินครูในโรงเรียน เพื่ออยากเป็นดรัมเมเยอร์ไม้แรก เธอจะได้เด่นกว่าใคร มันจะพอเหรือพลอย พลอยได้ตามที่เธอหวัง เธอหวังว่าพ่อจะมาดู วันแรกก็แล้ว วันที่สองก็แล้ว พ่อก็ไม่มา ทั้งๆที่พ่อรับปากไว้แล้วแท้ๆ เพราะเธออยากให้พ่อมาเห็นว่าเธอทุ่มเทแค่ไหน อยากให้พ่อยอมรับให้ตัวเธอบ้าง ได้ชมเธอว่าเธอเก่งแค่ไหน
ทำไมพ่อไม่ไปอะพ่อสัญญากับพลอยแล้วนะพ่อทำกันอย่างกับพลอยไม่มีตัวตนอะ
ก็ยังเคย เธอชอบโพสต์บ่อยๆ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมาสนใจในตัวเธอ จะมีอยู่บ่อยครั้งที่คนรู้ทัน ชอบมาคอมเมนต์แขวะเธอ ก็เป็นคนในโรงเรียนนั่นแหละ
พลอยเรียกร้องความสนใจอีกแล้วดูดิดูมันโพสต์ดิต้องเด่นกว่าใครขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้พลอยออกไปรายงานหน้าห้อง แต่ก็มีเพื่อนหลายคนเบะปากไม่ชอบเธอ เพื่อนไม่ชอบที่เธอทำตัวกระแดะ ปั้นคำพูดแต่งกลอน พลอยว่าพลอยรู้สึกแปลกไปก็เลยไปปรึกษาหมอ หมอบอกว่าเธอเป็นภาวะซึมเศร้าระดับปานกลาง ไม่อันตรายสามารถหายได้ พี่ปักรุ่นพี่ดาวโรงเรียน รูปหล่อบ้านรวยสาวๆตามกรี๊ดกันใหญ่ เป็นที่หมายปองของสาวๆรวมทั้งพลอยด้วย ถ้าปักเดินมาพลอยต้องทำตัวเด่นเพื่อให้ปักเห็น มีนักเรียนเข้ามาใหม่กลางเทอม แนนสาวสวยแต่งตัวแซ่บผมสั้น ดัดฟัน ดูมีอะไรน่าสนใจ สวัสดีจ้าเราชื่อแนนนะ เธอชื่ออะไรหรอ พลอยไม่ตอบ แถมหยิ่งเบะปากใส่ แต่เหมือนว่าปักจะชอบแนนมากๆ รีบเข้าไปคุยแล้วก็แนะนำตัว โดยที่พลอยยืนดูอยู่ไกลๆ เลยรู้สึกอิจฉา เธอสวยฉันก็ต้องสวยกว่า เธอแซ่บฉันจะแซ่บยิ่งกว่าคอยดูเถอะ พลอยไปดัดฟันแฟชั่นสีชมพู และตัดผมให้สั้นขึ้น พอวันจันทร์เปิดเรียนทุกคนตะลึง พลอยยิ้มไม่หุบ โชว์เหล็กดัดฟันสีชมพู
ว่าไงจ๊ะเพื่อนๆ
และมีคนนินทา
เห็นเขาอยากทำอะไรก็อยากทำเหมือนเขาเห็นใครเด่นกว่าไม่ได้เลยนะอีพลอยกระแดะตอแหลจริงๆ
ขณะที่ยืนเข้าแถวพลอยเป็นลม ปักต้องมาอุ้มพลอยไปที่ห้องพยาบาล
เอาอีกแล้วน้องพลอยฉันรู้ทันแกค่ะมึงนี่มันจริงๆเลยจะกินผู้ให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
แม่มาหาพลอยที่โรงเรียนบ่อยๆ เพราะว่าแม่คิดถึง แต่ทุกครั้งที่แม่มาพลอยก็จะด่าแม่
แม่จะมาที่โรงเรียนทำไมเนี่ยวันหลังไม่ต้องมานะถ้าหนูอยากไปหาหนูจะไปเองอย่าให้เห็นอีกนะ
พลอยหงุดหงิดทุกครั้งที่แม่มาเพราะว่าพลอยอายเพื่อน แค่เพราะว่าแม่จน ตามเคยพลอยโพสต์เรียกร้องความสนใจ พอโพสต์เสร็จสักพักลงเมาน้ำพ่อกับแม่เลี้ยงนั่งดูทีวีไม่มีใครสนใจพลอยเลยว่าพลอยเป็นอะไร ไม่มีแม้แต่คำถามความห่วงใยจากปากพ่อ พลอยแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำมีเสียงพูด